ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป สลับร่างนางฟ้าผู้อาภัพ ตอนที่ แปดสิบแปด ข่าว หลังจากถังซีและผู้อำนวยการฝ่ายการศึกษาภาษาต่างประเทศเดินออกจากอาคารเรียนทันทีนั้น ผู้อำนวยการก็หยุดเดินหันไปมองถังซีแล้วกล่าวด้วยรอยยิ้ม นักเรียนเซียวโหรถ้าเธอมีอะไรต้องทำก็ค่อยมาหาอาจารย์หลังจากเธอเสร็จธุระแล้ว ขณะเงยหน้าขึ้นมองผู้อำนวยการซึ่งยิ้มให้เธออย่างอ่อนโยนถังซีถามอย่างไม่เชื่อหูตัวเอง อาจารย์ทราบได้อย่างไรคะว่าหนูมีเรื่องบางอย่างต้องจัดการ ด้วยความดีใจที่เขาเดาถูกผู้อำนวยการตอบด้วยรอยยิ้มว่า อาจารย์มองหน้าเธอก็คิดว่าเธอคงมีอะไรเร่งด่วนต้องไปจัดการ เพราะฉะนั้นไปได้เลยแต่ว่าตอนนี้มีนักข่าวมากมายรออยู่ที่หน้าประตูโรงเรียนเธออย่าไปทางนั้นดีกว่า ถังซีพยักหน้านักข่าวต้องรู้ว่าเธอเรียนหนังสืออยู่ที่นี่จึงมารอเมื่อคิดในใจอย่างนี้ถังซีก็กล่าวขอบคุณท่านผู้อำนวยการ อาจารย์คะขอบคุณมากค่ะถ้าไม่ใช่เพราะอาจารย์หนูคงทำไม่สำเร็จในวันนี้ ผู้อำนวยการโบกมือไปมาด้วยรอยยิ้ม เรื่องเล็กน้อย นอกจากนี้อาจารย์ก็รู้ด้วยว่าเธอเป็นนักเรียนที่เก่งมากเดือนหน้าอาจารย์จะจัดสอบให้เธอ ถ้าผ่านเธอสามารถข้ามไปเรียนเกรดสามได้เลย อาจารย์รู้ด้วยว่าความสามารถของเธอน่าสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ด้วยซ้ำแต่นี่ยังไม่ถึงเวลาที่มหาวิทยาลัยเปิดรับสมัคร ถังซีขอบคุณเขาอีกครั้งด้วยรอยยิ้มและรีบเดินออกจากโรงเรียนอย่างรวดเร็วเป็นอย่างที่คาดไว้เธอเห็นนักข่าวจำนวนมากรออยู่ที่หน้าประตู เธอขมวดคิ้วก้มลงดูชุดนักเรียนที่สวมอยู่แล้วหันกลับมาพร้อมกับถอนหายใจในเวลานั้นนั่นเองเธอก็เห็นคุณครูหัวหน้าระดับดวงตาเธอจึงเป็นประกายขึ้นมาเธอรีบวิ่งไปทักทายเขา คุณครูเหอ เหอมู่อันขมวดคิ้วเมื่อเห็นถังซีและสอบถามทันที เซียวโหรเธอควรอยู่ในชั้นเรียนไม่ใช่หรือ ถังซีตอบว่า หนูรู้สึกไม่สบายค่ะคุณครูช่วยพาหนูออกจากโรงเรียนได้ไหมคะพี่ชายหนูรออยู่ข้างนอกเขามารับหนูไปโรงพยาบาล แต่ตอนนี้มีนักข่าวมากมายเหลือเกินที่ประตูโรงเรียนถ้าพี่ชายหนูเข้ามารับหนูข้างในเขาอาจจะถูกรุมล้อมด้วยนักข่าวคุณครูช่วยพาหนูออกไปหาเขาแทนได้ไหมคะ เมื่อได้ยินถังซีบอกว่าเธอรู้สึกไม่สบายเหอมู่อันก็ถามด้วยความตกใจทันที เกิดอะไรขึ้นเธอเป็นลมเพราะอากาศร้อนใช่ไหม ถังซีถอนหายใจ คุณครูเหอคะนั่นไม่ใช่ประเด็นเลยนี่คุณครูเข้าใจหรือเปล่าคะเนี่ย ไม่ใช่ค่ะพี่ชายหนูจะพาหนูไปตรวจ ถังซีกล่าว ตอนนี้นักข่าวมากมายกำลังตามหนูเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ค่ะหนูก็เลยอยากขอให้คุณครูอย่าบอกนักข่าวว่าหนูคือใครและช่วยพาหนูแอบออกไป แน่นอนว่าเหอมู่อันก็ได้เห็นข่าวด้วยเช่นกัน ในขณะที่เขาเห็นใจเซียวโรกับเรื่องที่เธอต้องเผชิญเขาก็ชื่นชมวิธีการแก้ปัญหาของเธอในเรื่องนี้เธอไม่ตื่นเต้นโวยวายไม่พูดมากซึ่งเป็นวิธีคิดที่คนหนุ่มสาวน้อยคนนักจะคิดได้ในปัจจุบัน เขาจึงพยักหน้ากล่าวว่า ตกลงปล่อยให้เป็นหน้าที่ครูครูจะช่วยกันนักข่าวพวกนั้นออกไปเธอจะได้ไปหาหมอกับพี่ชายได้และเธอไม่ต้องกลับมาโรงเรียนนะวันนี้ครูจะลาให้เธอเอง ถังซียิ้มและขอบคุณเขาจากนั้นคุณครูเหอก็เดินไปที่ประตูโรงเรียน เหอมู่อันอดเลิกคิ้วด้วยความประหลาดใจไม่ได้เมื่อเห็นนักข่าวรวมตัวกันหนาแน่นมากอยู่ที่นั่น นักข่าวทุกวันนี้ช่างอุทิศตนอย่างแท้จริงแสงแดดแผดเผาร้อนระอุแต่พวกเขายังคงรออยู่ภายใต้ดวงอาทิตย์ไม่ยอมแม้แต่จะหลบไปอยู่ใต้ต้นไม้ คุณครูเหอเดินผ่านพวกเขาไปเงียบๆไปยังทางม้าลายใกล้ๆนั้นซึ่งมีรถหรูคันหนึ่งจอดอยู่คุณครูเหอตะโกนออกมาดังๆนักเรียนเซียวโหรทำไมเธอไม่เข้าไปในโรงเรียนในเมื่อมาถึงหน้าโรงเรียนแล้วทำไมถึงยังอยู่ในรถ รถคันนั้นเป็นรถโรลรอยแฟนทอมและเฉียวเหลียงเป็นเจ้าของรถรุ่นนี้คันหนึ่ง ครั้งหนึ่งเซียวจิ่งเคยขับไปรับเฉียวเหลียงที่สนามบินซึ่งนักข่าวได้ถ่ายภาพไว้ในเวลานั้นนักข่าวจำนวนมากรายงานข่าวว่าเซียวจิ่งเป็นเจ้าของโรลรอยแฟนทอมและยกให้เขาเป็น เศรษฐีผู้ไม่แสดงตน ตอนนี้เมื่อเห็นรถรุ่นนั้นนักข่าวก็พากันพุ่งตัวไปข้างหน้าโดยไม่ลังเลวิ่งไปที่รถโรลรอยแฟนทอม เมื่อเห็นคุณครูเหอล่อนักข่าวออกไปได้สำเร็จถังซีก็ยกนิ้วให้เขาแล้วรีบออกจากโรงเรียนไปขึ้นรถสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วขับออกไป ถึงแม้ตอนนี้เธอจะไม่มีใบขับขี่แต่เธอจะไม่ถูกตำรวจจราจรจับตราบใดที่เธอขับรถอย่างปลอดภัย หลังจากผ่านถนนที่แยกออกเป็นสองสายถังซีก็นำรถเข้าจอดหยิบหน้ากากกับหมวกแล้วลงจากรถ วิ่งเข้าไปในสวนสาธารณะกลางเมืองที่อยู่ใกล้เคียงนั้น เธอเห็นต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งจึงตรงเข้าไปนั่งลงที่โคนต้น จากนั้นก็เปิดระบบและเรียก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ขอข้อมูลคลอสเพิ่มเติมให้ฉันหน่อย ระบบเจ้าหญิงน้อยผู้น่ารักของข้ารอสักครู่ ถังซีไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะได้ยิน ศูนย์ ศูนย์ แปด เรียกเธออย่างนั้นเพราะเธอเป็นห่วงเซียวเหยา ตอนนี้เธอถือว่าสมาชิกครอบครัวเซียวคือครอบครัวของเธออย่างแท้จริง ดังนั้นเธอจึงใส่ใจพวกเขาทุกคนมากเธอไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้มาก่อนในเวลาเพียงสองสามเดือนเธอเปลี่ยนจากถังซีผู้สงบนิ่งเฉยเมย และบางครั้งถึงกับเย็นชามาเป็นเซียวโหรผู้ใส่ใจกับสิ่งต่างๆมากมาย โดยที่เธอเองก็ไม่คาดคิด เมื่อคิดเช่นนี้ถังซีก็หายใจลึกๆบางทีสภาพแวดล้อมอาจเปลี่ยนคนได้จริงๆเธอยกมือขึ้นกุมหัวใจที่รู้สึกปวดร้าวขึ้นมาเล็กน้อยเมื่อจู่ๆก็คิดขึ้นได้ว่าเธอไม่เคยปฏิบัติดีๆกับเฉียวเหลียงเลย เธอไม่เคยสนใจสถานการณ์ที่แท้จริงของเขาเธอสนใจแต่ความสุขของตัวเองเวลาที่เธออยู่กับเขา ถังซีพยายามยับยั้งความคิดที่เกิดขึ้นในใจแล้วอ่านข้อมูลจาก ศูนย์ศูนย์แปด ระบบชื่อคลอสเลสเตอร์ เพศชาย บุคลิกลักษณะชั่วร้ายเป็นอันตรายถือความคิดตัวเองเป็นใหญ่ อายุลบสามสิบห้า อาชีพเจ้าพ่อค้ายาเสพติดแห่งสามเหลิงทะเลี่ยมเป็นผู้ที่ทางการต้องการตัวมากที่สุดเป็นอันดับห้าของโลก ถังซีขมวดคิ้วถามว่า มีอะไรอีกไหม ศูนย์ศูนย์แปด เสี่ยวซีซีฉันรู้ว่าคุณเป็นห่วงพี่ชายของคุณแต่คะแนนการต่อสู้ในปัจจุบันของคุณต่ำมากไม่ต้องเป็นห่วงพี่ชายห่วงตัวคุณเอง ศูนย์ศูนย์แปด ไม่เคยพูดกับเธอแบบนี้หัวใจถังซีจมดิ่งความวิตกกังวลพุ่งขึ้นถึงขีดสุดเธอเอื้อมมือไปหยิบหูฟังมาเสียบกับโทรศัพท์ถามเสียงต่ำว่า พี่ชายฉันตกอยู่ในอันตรายใช่ไหม ศูนย์ศูนย์แปด ใช่เขากำลังตกอยู่ในอันตรายแน่นอนพี่ชายคุณตกอยู่ในอันตรายทุกครั้งที่เขาทำภารกิจ ถังซีกล่าวอย่างเย็นชา ฉันหมายถึงครั้งนี้ ศูนย์ศูนย์แปด ฉันขอโทษฉันไม่อำนาจการทำนายไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต ส่งฉันไปที่นั่น ถังซีกล่าวอย่างเย็นชา ฉันจะไปช่วยพี่ชายของฉัน ศูนย์ศูนย์แปด คุณจะช่วยได้อย่างไรคุณจะไปช่วยเขาอย่างไร คุณให้ฉันสองชั่วโมงต่อวันไม่ใช่หรือ ถังซีท่าทางมุ่งมั่น ฉันต้องไปอยู่เคียงข้างพี่ใหญ่บางทีฉันอาจช่วยชีวิตเขาไว้ได้ด้วยสองชั่วโมงนี้ ตอนนี้ฉันเป็นห่วงเขามากจริงๆ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป สลับร่างนางฟ้าผู้อาภัพ